จุยเลย
ครับ
เราก็จะแก้ปัญหาการขาดแคลนทางการแพทย์ได้ นั่นหมายความแพทย์แผนปัจจุบันนะ
ครับ
ทีนี้แพทย์แผนไทย วันนี้โรงพยาบาลอะไรที่ อภัยภูเบศร
อภัยภูเบศรครับ
ที่ภาคตะวันออกนะครับ
ครับ
เขาเป็นยอดของ การ ตั้งตำรับแบบแผนยาตั้งตำรับแบบแผนการรักษา
สมุนไพรครับ
และวิธีบริหารจัดการ
ครับ
รวมทั้งการสร้างสวนสมุนไพร
ครับ
นี่คือภูมิปัญญาไทย ผมรู้จักพี่น้องคนจีนเยอะเขามาเมืองไทยตอนนี้เขามาซื้อยาอะไรรู้ไหม
ครับ
มาซื้อยาจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศร ยา ยาลมยาหอมยาดมยา อะไรยา
ตำรับไทยทั้งหมด
ยาประดงพระสังพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
<chuckles> ครับ
ซื้อยาตำรับไทยจนกระทั่ง
ว่านชักมดลูก <chuckles>
ผลิตไม่ทันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีแทนที่พื้นที่นี้จะประกอบปลูกมันสำปะหลังครับโลนึงไม่กี่ตังค์ให้มันเป็นปัญหาประเทศเนี่ย
ครับ
พื้นที่นี้ สามพัน ไร่ปลูกพืชสมุนไพรหมดเลย
ครับ
ก็ให้โรงพยาบาลอภัยภูเบศรเป็นแม่ข่ายแบบแผนการรักษาพยาบาล ทำไมจะทำไม่ได้
ครับ
แบบแผนการรักษาพยาบาลของไทยมีทั้งแบบแผนยา แบบแผนวิธีการรักษา
ครับ
แบบแผนการนวด
ครับ
การนวดนี่เป็นศิลปศาสตร์ขั้นสูงที่ในโลกนี้มีเมืองไทยเท่านั้นแหละครับที่เป็นยอดที่สุดนะฮะ
ครับ
อ่ะนี่ผมจะเล่าให้ฟังไม่ใช่ลามกอะไรนะ
ครับ
ผมมีรู้จักเจ้าของสนามกอล์ฟคนหนึ่ง เจ้าหมอนี่ก็มีหมอนวดดีประจำสนามกอล์ฟอยู่คนหนึ่ง
ครับ
นวดกระใส ทีนี้พวกญี่ปุ่นเนี่ยโดยเฉพาะนักธุรกิจเนี่ย อวัยวะเพศมักจะไม่แข็งพอถึงจุดหนึ่งอายุสี่สิบห้าเนี่ย
ครับ <chuckles> บ่มีไกด์
นกเขาไม่ขันแล้ว
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็กลุ้มใจเป็นมากมาเมืองไทยมาตีกอล์ฟ มาเจอหมอนวดกระใสนะครับ
ครับ
โอ้มันฟื้นขึ้นมาใหม่เลือดลมมันเดินดี
เลือดลมเดินดี <chuckles> ครับ <chuckles>
ถึงหนักพิสูจน์กันเลย
ครับ
หมอนวดคนนี้ร่ำรวยมาก
อืม
ไอ้ญี่ปุ่นที่มันนกเขาไม่ขันติ๊บทีละห้าหมื่นทีละแสนนะจนกระทั่งมั่งคั่งขึ้น
ครับ
นี่คือตัวอย่าง วิทยาการอย่างนี้ทำไมเราไม่เผยแพร่ ความจริงไอ้โรคแบบนี้นะครับสำหรับหมอไทยแล้วเนี่ยหมอแผนโบราณนะหมูมากเลย
<chuckles> เปิดประตูลมแค่นั้น
เปิดประตูลมให้เลือดลมมันเดินดีเท่านั้นแหละ
<chuckles> ครับ อืม
มันก็เรียบร้อย
ครับ
ไม่ต้องตกระกำลำบากและในโลกวันนี้นะครับถ้าเรามีเปิดการรักษานี้นะผมว่าโอ้โหผมเชื่อว่าเศรษฐีในโลกนี้แห่กันมาเมืองไทยเลย
ครับ
เรากลับไม่อุดหนุนเมืองไทย
อืม
ไอ้แบบแผนสุรา
ครับ
สุรา
ครับ
สุราไทยเนี่ยเป็นยาด้วยนะหลายชนิด เราให้ประมูลโรงเหล้าแล้วทำลายแบบแผนการผลิตสุราหมดทั้งประเทศในประเทศจีนนะครับเขาทนุถนอม
ครับ
ในช่วงหนึ่งประธานเหมาออกประกาศเลย ใครรู้แบบแผนยาทั้งหลายให้มาขึ้นทะเบียน
ครับ
รัฐจะสดุดีเป็นวีรชนของชาติเลยและจะให้ค่าตอบแทนขึ้นเป็นทะเบียนแบบแผนของของรัฐ
อืม ครับ
จะพัฒนาเขาก็พัฒนาปรับปรุงแบบแผนการผลิตนะครับ
ครับ
แบบแผนการรักษาพยาบาลทุกชนิดมาขึ้นเป็นแบบแผนหมด วันนี้ วิทยาการทางการแพทย์ที่เคยเสื่อมสูญไปเนี่ยหลายระยะเนี่ย ก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้นและสืบทอด
ครับ
ของเราถึงเวลาแล้วยังแบบแผนการรักษาแบบแผนโบราณนะครับแบบแผนสมุนไพรแบบแผนวิธีการรักษาแบบแผนเรื่องยาแบบแผนเรื่องเหล้าแบบแผนการนวดเนี่ยฟื้นฟูขึ้นอย่างทั่วด้าน
ครับ
มันก็จะช่วยได้ คนไทยจำนวนมาก ไม่ได้อยากที่จะเข้าไปโรงพยาบาล <laughs> ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ให้เขาได้มีทางเลือก วันนี้ หลายโรงพยาบาลเอกชนเขาตั้งศูนย์การรักษาแผนจีนขึ้นมีการฝังเข็มคนนิยมไปฝังกันมาก โดยเฉพาะไอ้การโรครักษาเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ของจีนเขาเขาเก่งของไทยเราก็เก่งนะครับแต่เราไม่ส่งเสริมเอง ทำไมเราไม่พัฒนาขึ้นวัดโพนี่เป็นต้นตำรับของโลกนะฮะ ไอ้ฝรั่งมาเรียนแล้วมันไปพัฒนาเป็นสถาบันหากินกันร่ำรวยกันเป็นแถว
ครับ ครับ
ไอ้ของเราเนี่ยปล่อยให้อยู่กับวัด หน่วยงานที่มีหน้าที่นี้ทำอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้การที่ท่านนายกได้มีดำริเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นคุณูปการต่อแผ่นดิน
ครับ
เป็นโอกาสของการปฏิรูปด้านสาธารณสุขของประเทศ วันนี้ คนไทยเนี่ยขาดแคลน
ครับ
ผู้อนุบาล คนเมื่อสังคมเข้าสู่วัยชราเป็นสังคมสังคมคนสูงอายุนี่นะครับ
ครับ
แน่นอนการอนุบาลก็จะมีมากขึ้นการอนุบาลเด็กวันนี้ก็หาพี่เลี้ยงเด็กไม่ได้
ครับ
จำเป็นต้องมีธุรกิจอันหนึ่งเกิดขึ้นคือธุรกิจเป็นผู้อนุบาล คนแก่
ครับ
ต้องมีผู้อนุบาลคนป่วยต้องมีผู้อนุบาลเนี่ยเราต้องสร้างบุคลากรทางนี้ขึ้น เลิกคุมกำเนิดทันทีนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมีวิชาชีพในภาคบริการ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ากำหนดยุทธศาสตร์ชาติไว้สองแนวทาง แนวทางที่หนึ่งเราจะต้องสร้างชาติให้เป็นมหาอำนาจทางเกษตรอุตสาหกรรมคือแปรรูปภาคเกษตรอันนี้บนพื้นฐานของเมืองไทย
ครับ
อันที่สองเราจะต้องสร้างชาติให้เป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมบริการ อุตสาหกรรมบริการมีมากมายหลายสาขา เราพัฒนาอันนี้เพราะในโอกาสที่ท่านนายกดำริที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับ
ครับ
ก็อยากจะนำเสนอกราบเรียนทั้งระบบนี้นะครับใครเป็นฝ่ายเสช่วยนำเสนอทีเถอะจะเป็นบุญแก่ประเทศ
ซึ่งก็จะเป็นการปฏิรูประยะยาวแล้วก็ยั่งยืนด้วย
ครับ
ทั้งในเรื่องโรงพยาบาลหลักแล้วก็ทางเลือกที่ประชาชนจะได้รับจากการรักษาพยาบาล
ครับ
นั้นตรงนี้ก็เป็นแนวนโยบายที่ท่านผู้ชมฟังแล้ว ท่านเห็นว่ายังไงนะครับก็ช่วยกันทำความเข้าใจและเวลาเดียวกันก็ช่วยกันผลักดันโดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ถ้าใช้มาตรา สี่สิบสี่ ได้ก็จะไปได้รวดเร็วขึ้น เวลาเดียวกันนอกจากจะดูแลคนไทยแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยก็ยังต้องไปดูแล แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยทั้งเรื่องการรักษาพยาบาล และเวลาเดียวกันก็มีทั้งปัญหาของการที่ประชาชนเข้ามาแล้วหลายที่ก็กลายเป็นปัญหาค้ามนุษย์ เรื่องที่มีการ ให้ใบเหลืองจาก อี ยู เวลานี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกัน และการที่ให้ใบเหลืองกับประเทศไทยเรื่องการค้ามนุษย์เมื่อลงไปดูรายละเอียดแล้วท่านนายกได้พูดถึงการแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้แล้วก็บอกว่า พอลงไปดูรายละเอียดแล้วการแก้ปัญหาในเรื่องการค้ามนุษย์มีเรื่องการทำประมงผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ร่วมอยู่ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนละเรื่องกันแต่เกี่ยวข้องกัน และรวมไปถึงการที่มีการค้ามนุษย์โดยการพบศพชาวโรฮิงญาที่จังหวัดสงขลาก็เป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนเริ่มเข้ามาพูดคุยกันว่าตกลงเรื่องค้ามนุษย์เกี่ยวกับประมงผิดกฎหมายกับกรณีการลี้ภัยของชาวโรฮิงญา จะต้องดำเนินการอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องระหว่างประเทศที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ จะต้องมารับผิดชอบจริงๆแล้วการที่รัฐบาลเข้าไปดำเนินการเวลานี้เป็นการดำเนินการโดยถูกต้องตามแนวทางที่สมควรจะทำหรือไม่ยังไงครับ
คือเรื่องการค้ามนุษย์นะครับการใช้แรงงานผิดกฎหมายการหนีเข้าเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ครับ
โยงใยกันเป็นอันมากนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยโดยเฉพาะในระยะประมาณสิบห้าปีมานี้ มันเป็นเรื่องที่โด่งดังมากนะครับ
ครับ
คนไทยรู้กันทั้งประเทศ โลกก็รู้กัน สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีหนังสือท้วงติงมายังรัฐบาลของนักการเมืองเนี่ย
ครับ
เป็นระยะระยะระยะแม้กระทั่งปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าหกนี่นะครับก็มีการประท้วงอย่างรุนแรง
ครับ
ถึงสถานการณ์ความร้ายแรงของการค้ามนุษย์ ในประเทศไทย แต่ว่า
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่สนใจไม่ว่าใครไปใครมาก็ไม่สนใจ
ครับ ครับ
เพราะว่าอะไร มันไปเกี่ยวข้องกับบรรดาหัวคะแนนและผู้มีอิทธิพลของพรรคการเมืองและนักการเมืองทั้งสิ้น
อืม ครับ
เรื่องจึงถูกกดข่มให้เงียบไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เหมือนดังเอาไอ้นกกระจอกเทศเนี่ยครับเอาหัวไปซุกทรายซะเพื่อจะได้ไม่เห็นปัญหา
ครับ
แต่มันเรื่องดังกระหึ่มไปทั้งโลกประเทศไทยเราได้รับความเสียหายจาก การหนีเข้าเมืองจากการค้ามนุษย์และแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดมาในยุคนี้นะครับมันเกิดมาต่อเนื่อง จนกระทั่งแผลมันบานปลายขึ้นในรัฐบาลนี้ไม่อาจจะปกปิดได้อีกต่อไป
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องโรฮิงญานี่นะครับ
ครับ
เมื่อเกิดเรื่องปังเนี่ย ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ย ก็คงคิดว่าเหมือนกับนักการเมืองละมั้ง
อ่าคงไม่ใส่ใจเท่าไหร่ที่จะปฏิบัติการ
เลยต้องไปถามผู้ใหญ่ว่านโยบายว่ายังไง
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเฮ้ย ทำไปตามจริงตามเปิดเผยโดยไม่ต้องปกปิดหรอก
ครับ อืม
ไปปิดไว้ทำไม เรื่องมันเลยดังออกมาเลยมีการแถลงข่าวครับ
ครับ
แม้นก็เงียบหายกันไป เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องถือว่าเป็นจุดยืนที่ถูกต้อง ของผู้เป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ
ในการทำความจริงให้ปรากฏ เรื่องผิดก็เปิดออกมาซะ
ครับ
มันจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะท่านไม่ได้ทำ
ครับ
แล้วท่านจะมาแบกรับขี้อยู่ทำไม เมื่อเปิดออกมาคนทั้งหลายก็ได้รู้ได้เข้าใจว่า
ครับ
ปัญหาการค้ามนุษย์ปัญหาการหนีเข้าเมืองปัญหาผิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นสิบสิบปีจนกระทั่งชาติต่างๆไม่ว่าสหรัฐหรือ อี ยู เนี่ยเขามีหนังสือท้วงติงมาต่อเนื่องแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเริ่มมาทำกันตอนนี้ตอนนี้ที่ออกหมายจับนี้ก็เพียบนะครับ
ครับ
มันทำให้ได้เห็นว่า ในภาวะอย่างนี้แหละ
ครับ
เป็นภาวะ เหมาะแก่การชำระสะสางความเลวร้ายโสโครกของแผ่นดินได้เรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ในสมัยก่อนนั่นแหละ ในยุคที่ไปล่าคนผิวดำมา
อาณานิคม <chuckles> แอฟริกาครับครับ
นั่นแหละไปค้าทาสนั่นแหละ เวลานี้มันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นต้นเหตุไม่ได้เป็นต้นตอ
ครับ
เรามันอยู่กลางทาง แต่บางเรื่องก็อยู่ปลายทางนะ
ครับ
ที่ว่าอยู่กลางอยู่ปลายอยู่กลางทางหมายความว่าไงคือมันเป็นมีมีจุดบางประเทศที่มันเกิดเรื่องในประเทศประเทศอื่น
ครับ
ซึ่งเป็นต้นตอให้คนออกจากประเทศนั้น โดยเฉพาะทางพม่านี่แหละ
ครับ
บังคลาเทศนะครับ บังคลาเทศคนส่วนใหญ่หนีออกนอกประเทศเพราะความยากจน นี้การหนีออกเนี่ยคนยากจนก็ไม่สามารถที่จะทำทำบัตรประชาชนไม่สามารถที่จะขอหนังสือเดินทางได้
ครับ
ก็อาศัยเส้นสายเนี่ยก็หนีออกนอกประเทศนี่บังคลาเทศพวกหนึ่ง แต่บังคลาเทศไม่ได้หนีมาแต่ไทยอย่างเดียวไปยุโรปด้วยไปหลายประเทศนะครับ
ครับ
นี่บังคลาเทศ ปากีสถานวันนี้เขาไปอีกฐานะหนึ่งแล้ว
ครับ
ส่วนที่สองก็คือ ในพม่า ในพม่าเนี่ยมันมีรัฐรัฐหนึ่งคือรัฐยะไข่
ครับ
อยู่ไปทางด้านตะวันตกขึ้นไปทางเหนือของพม่าเนี่ยไปทางจดอินเดียเนี่ย ชนชาติยะไข่เนี่ยเป็นชนชาตินักรบมาแต่โบราณ ก็เป็นอริกับรัฐบาลพม่ามาทุกสมัยนะครับตั้งแต่เป็นพันปีมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลพม่า มีการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินขึ้นในพม่าก็ดียะไข่ก็ต้อง ก็เอาเรื่อง
ครับ
เกิดศึกพันศึกด้านตะวันออกกับไทยก็ดีกับจีนก็ดีกับลาวก็ดี
ครับ
กับเชียงใหม่ก็ดียะไข่ก็ต้องมีเรื่องกัน พม่ารบกับมอญยะไข่ก็เข้าสมทบ มันเลยทำให้เกิดความขับคับแค้นใจแค้นเคืองกันระหว่างยะไข่กับ
พม่า
กับพม่ามาตั้งแต่ยาวนาน
ครับ ครับ
ยุคสมัยของบุเรงนองก็รวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง ยะไข่ก็เงียบสงบลง สิ้นแผ่นดินบุเรงนองเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่อีกนะครับ ถัดมามาจนถึงราชวงศ์คองบอง พระเจ้าอลองพญา
ครับ
อังวะเป็นใหญ่ขึ้นก็รวบรวมแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งยะไข่ก็เบาลง หลังจากสิ้นราชวงศ์คองบอง ลงเนี่ย ก็แตกกระสานสร้างเซนเป็นรัฐต่างๆจนรบกันจนทั้งทุกวันนี้นะครับ
ครับ
พม่าจึงเป็นชนชาติที่รบกันมากที่สุดเป็นพันๆปีวันนี้ก็ยังรบกันอยู่ และชนบรรดาแคว้นหนึ่งที่ทะเลาะกับพม่ามากสุดก็คือยักษ์ไข่ ยักษ์ไข่เนี่ยก็มีชนเผ่าที่นับถือศาสนาอยู่หลายศาสนา
ครับ
และวันนี้ศาสนาอิสลามได้แพร่หลายเข้ามา ในยักษ์ไข่เนี่ยนานมาแล้วนะครับ และบังเอิญ นิกายที่เข้ามาเนี่ยตอนหลังก็ได้เปลี่ยนเป็นนิกายวาฮาบี
ครับ
เพราะฉะนั้นคนยักษ์ไข่เนี่ย ด้วยสาเหตุมากมายที่ตกค้างมาแต่ประวัติศาสตร์เนี่ยรัฐบาลพม่าไม่ถือว่าเป็นประชากรของพม่า
ครับ
จึงไม่ออกบัตรประชาชนให้ไม่พัฒนา ถึงขนาดพูดกันภายในนะว่าฆ่าพวกยักษ์ไข่ไม่บาปไม่ผิดอ่ะ
อืม
เพราะ ยักษ์ไข่เนี่ย ที่ลำบากยากจนจึงหาทางหลบหนีออกนอกประเทศ
ครับ
ในการหลบหนีออกนอกประเทศเนี่ยหนึ่งหลบหนีดื้อๆเลยไม่มีเงินจ่ายให้ในระหว่างทางก็ถูกฆ่าตายระหว่างทางไปเสียจำนวนมาก
ครับ
อันที่สองมีเงิน เป็นค่าผ่านแดนผ่านทางก็หลุดรอดมาพวกนี้หนีไปทางไหนบ้าง ออกมาเนี่ย ด้านหนึ่ง ก็ลงเรือไปทางออสเตรเลียไปทางตะวันตกนั่นก็ทางหนึ่งเราไม่เป็นข่าวละ อีกทางหนึ่งเนี่ยก็มาทางตะวันออก มาทางตะวันออกก็เข้ามาทางภาคเหนือของประเทศไทย
ครับ
เข้ามาทางภาคเหนือแล้วไปไหนบ้างด้านหนึ่งซึมเข้าไปจีนยากหน่อยด้านที่สองก็ซึมเข้าไปในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยและจุดหลักก็ลงใต้
ครับ
อันที่สองมาทางเรือ มาทางเรือก็ลอยเข้ามา ก็ผ่านพวกที่ดูแลหน้าน้ำเข้ามาเข้ามาถึงก็ผ่านด่านเข้าเมืองอะไรเข้าเมืองมาไม่ต้องผ่านด่านนะก็เอาเรือมาขึ้นมาก็รับเข้ามาแล้วก็ไปปล่อยไว้เป็นมีเส้นทางเดินโดยเฉพาะทั้งทางบกทางเรือมาบรรจบกัน
ครับ
ก็ไปทางด้านฟากตะวันตกของอันดามันแล้วลงไปที่สามจังหวัด
ครับ
เมื่อไปถึงตรงนั้นแหละครับมันก็เป็นทางแยก ทางแยกหนึ่งก็ไปยังประเทศมุสลิม
ครับ
ซึ่งเขาก็ต้องการแรงงานเหมือนกันก็มีเหมือนกันแต่ว่าเขาเงียบ พวกที่สอง ก็เอามาทำแรงงานในประเทศ
ครับ
แรงงานในประเทศก็มีแรงงานสวนกับแรงงานทะเลแรงงานทะเลก็คือแรงงานประมง
ครับ
ทีนี้พอระหว่างเอามาเนี่ยเงินทองร่อยหลอลง
ครับ
ไม่มีค่าดูแลรักษาก็ฆ่ามันเสียมั่ง ไม่มีอาหารการกินมันก็ล้มหายตายจากเพราะฉะนั้นจึงมีการจึงมีการตายเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากวันนี้เท่าที่พบศพแล้วนี่ผมว่าเกือบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เอาจริงๆเนี่ยอาจจะถึงสองร้อยนะครับ เพราะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจึงมีมาก ตั้งคือเรียกว่าตลอดแนวฝั่งอันดามันก็ว่าได้แหละ
ครับ
และเรื่องนี้ประชาชนชาวบ้านอย่างเดียวทำไม่สำเร็จหรอกครับมันมีเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นแหละแต่ตอนนี้ดูท่าเนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนหนักละ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็แค่ย้ายย้ายแล้วก็อาจจะเรื่องหายไป
ครับ
รัฐบาลนี้เอาจริงเอาจังขึ้นมา ผมเชื่อว่าจะเป็นที่พอใจ
ครับ
ของบรรดาประเทศที่ลงทุนที่ลงโทษเราในเรื่องการค้ามนุษย์นะครับเพราะได้แสดงเห็นถึงเจตจำนงว่าในรอบระยะสิบกว่าปีมาเนี่ยทุกรัฐบาลไม่เคยขานรับในเรื่องนี้เลย
พยายามปกปิดไม่ให้ออกข่าวครับ
ปกปิดไม่ออกข่าวอ้างโต้เถียงทำเฉยรัฐบาลนี้ก็ทำอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่า ในระยะแปดวันที่เหลือหรือเจ็ดวันที่เหลือเนี่ยคือนายกท่านให้เวลาสิบวัน
ครับ
ให้ค้นหาให้หมด
ทั้งพื้นที่
ทั้งพื้น